มาทุกคนกินข้าวเด้อวันนี้ กินข้าวก่อนเด้อ อาหารเก่าพี่น้องเอ้ย มันอันนั้นมันบ่เป็นตะถิ่มนะพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆพอเอามาอุ่นเอาเสียดายทอดใหม่ก็มีแต่ปลาอันนี้ทอดให้ลูกชายข่อย แต่ว่าลูกชายข่อยไปหลินแล้ว ไปหลินเฮือนแม่เฒ่าน้อยเพิ่นพุ่น มาเด้อกินน้ำกันเด้อทุกคน อ้าว คือแจ้งแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งขนาดเลยบัดนี้จ่างปางเลย มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนสบายดีจ้า อาหารข่อยเนี่ย ข่อยบ่ถิ่มได้อพี่น้องเอ้ย ข่อยสิเที่ยวกินอยู่ในแหนเบิด คั่วไก่มื้อเช้านี่ว่าสิเฮ็ดไก่บ่โอ้ยคือพ่ออาหารข่อยยังอยู่ คั่วไข่ตู้ไว้ ไว้แกงมื้อหน้า คือพ่อ อาหารเก่าข่อยยังอยู่ กินอาหารเก่าก่อน อันนี้เขาก็อุ่นเอาเนี่ย อุหมอ แซ่บแซ่บ มันทอดไว้ให้ลูกชายเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายไปเล่นแล้ว แล้วก็สีใบใบใบเอาซีนมัน คลุกกับข้าวเจ้าแล้วกินข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าให้เพิ่นนะ อืม บ่ถิ่มเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะกินให้มันเบิดจะได้อาหาร แจ่วมันก็แซ่บ มันนี่สีเขียวอ่อน เสือพี่สาวเพิ่นเอาให้ เผื่อพี่อุอาหารพี่น้องเงียบไปเลยไม่ได้ทักหาเรา เช็ดมือ อืมไอ้เหมียวลงลงเหมียวเหมียวลงอืมเป็นเห็นปลาพี่น้อง เห็นปลาแล้วกระโดดย่องเลย นึ่งข้าวอีกแล้วค่ะ อุ่นข้าวเย็นมื้อเช้านี่ อุ่นข้าวเย็นเหลือหมู่ว่านนี่ ทั้งหุงทั้งหนึ่ง มันเสือกกินข้าวเหนียวเสือกกินข้าวเจ้า หิวข้าวจนสั่นพี่น้องเลย ยังพันแล้ว อาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวก่อน อันสิกินมันยุมันยะกัน <laughs> เนี่ย เอฟ ซี ทวงอีก อืม อาบน้ำแต่งตัวมาเรียบร้อยก่อน มื้อเช้านี่ก็ยุมันยุพอแห้งอ่ะเนาะ อืมหน่อไม้นี่เห็ดแนวนี้ต้องแซ่บเด้อ อืม เข้ากันครับ เกลือไปแดกแป้งนัว พอดี ข้าวอันก็เหนียวเหนียวเลย อุ่นข้าวเย็นมันเลยเหนียวติดมือพี่น้อง คุยคำใดก็บ่อยากอยาก แบบ อืมแซ่บเยอะ ตุ้ยเลยกินแนวนี้ คำใดกับหวานจีจ่วยลง ที่อยากก็จับอยู่บ่อยากเนาะ เขาประจานอันนี้หรอกอืม อย่าเอ่ยถึงคำพร้อมเนาะพี่น้องเอ่ยถึงคำแซ่บก่อน อืม อืม ยุบเลยกัน อืมพอ พอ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  อืม พอ อืมยุบเลย เอาคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบมกขอบใจเขามารับชมบ๊ายบาย คลิปต่อไปจะสิเห็นอย่างพี่น้อง <laughs> รอติดตาม ตอนนี้หนังท้องตึงแล้ว ขอพักก่อนหน่อยจากสองชั่วโมง